โอเคครับสวัสดีครับหมอตู่จักรรินทร์นะครับอันนี้มาให้ดูพี่เจี๊ยบหลังผ่าแผลปานนมไปเนาะที่1เดือนนะ1เดือน เนาะของพี่เจี๊ยบที่บอกเต้านมใหญ่นิดนึงแล้วก็ผิว ย้วยนิดนึงนะครับอันนี้ก็ยังเห็นความย้วยของผิวอยู่นะครับแต่ว่า หดตัวได้ดีเลยนะครับเนี่ยอันนี้ที่1เดือนพังผืดที่ไม่ติดเลยนะครับ หัวนมปานนมเข้าที่แล้ว เดี๋ยวพี่เจี๊ยบ
อันนี้ทำกิจกรรมต่างๆได้ปกติ
ได้เลยได้เลยเนาะอันนี้ก็ค่อนข้างผอมนิดนึงเนาะเห็นแต่ซี่โครง แล้วก็กล้ามเนื้ออยู่แค่ตรงนี้ <laughs> มีแค่นี้
หมอคะสงสัยว่าคนไข้ที่ตัวผอมมากๆเนี่ยการผ่าตัดยากกว่า คนปกติหรือหุ่นขี้หมีไหมคะ
ส่วนใหญ่ถ้าผอมมาทำง่ายนะแต่การเซ็ตผิวหนังกลับเนี่ยยากอยู่
เพราะว่าอะไรคะ
ย้วย
อ๋อ
ส่วนใหญ่ผิวที่บางมากเนี่ยมันจะเซ็ตยากเพราะสมมติถ้าเซ็ตไม่ดีเนี่ย พังผืดจะติดเลย จะติดแล้วล็อกเข้าไปเลยโดยเฉพาะเนี่ยคนที่เคยมีแผลเป็นผ่าเก่าอยู่เนี่ยพวกเนี้ยเวลามันหายปุ๊บมันอาจจะเป็นพังผืดที่ติดเลย เนี่ยอย่างเงี้ยยังมีตรงนี้ยังมีอยู่บ้างนะเล็กน้อยใช่ตรงเนี้ยแต่ข้างนี้ดี
ข้างนี้
ข้างเนี้ยเห็นไหมสองข้างไม่เท่ากันข้างนี้พังผืดที่ไม่ติดเลยไอ้ข้างนี้มีนิดหน่อยนะตรงเนี้ยนิดหน่อย
โอเคค่ะหมอตู่คะคำถามยอดฮิตก็คือการผ่าตัดแผลเล็กผ่านปานนมเนี่ยเป็นการลดขนาดปานนมไปด้วยใช่ไหมคะคือหลายๆคนทำไมหมอตู่ไม่ส่องกล้องทำไมหมอตู่ไม่อันนี้มันบาดเจ็บน้อยกว่ากันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่ ต้องนึกถึงทรานส์แมนก่อนหนึ่งส่วนใหญ่เราลดปานนม เพราะนั้นแผลอยู่ตรงปานนมอยู่แล้วเนาะ ในเคสที่ไม่ลดปานนมเนี่ยเราทำแผลแค่ครึ่งเดียวเนี่ยแผลมันแค่2เซน นะครับเพราะนั้นเวลาทำปุ๊บเนี่ยจะเห็นแผลอยู่แค่นี้ ซึ่งแผลน้อยมากเนาะแต่คราวนี้ทรานส์แมนต้องถึงก่อนว่าตอนที่เรามีนมเนี่ยเราไม่ค่อยถอดเสื้อหรอก แต่พอตอนที่เราไม่มีนมเนี่ยเราจะไปถอดเสื้อออกกำลังกายคราวนี้แผลอยู่ตรงเนี้ย
แผลอยู่ตรงไหนนะคะอันนั้นคือหมายถึง
สมมติสองกล้อง
ส่องกล้องคือแผลอยู่ตรงรักแร้เหรอคะ
ใช่เราจะเห็นตรงนี้ชัดมากเลยเวลาไปทำอะไรปุ๊บโอ้โห
กี่เซนคะอาจารย์
หน้า blade ที่ใช้กล้องก็2เซนคือ
เบลดคือใบมีด
ไม่ใช่ไอตัวที่ retractor ที่ใส่เข้าไปอ่ะ
อ๋อค่ะ
ประมาณ2เซนเพราะฉะนั้นแผลมันต้องประมาณทัก3เซนอ่ะถ้าจะไม่ถูกนะอย่างต่ำนะ ประมาณทัก3เซนอยู่เงี้ย
แล้วส่องกล้องมันจะบาดเจ็บน้อยกว่าเทคนิคหมอไหมคะที่คนไข้ก็ถาม
ตัด ไม่เกี่ยวไม่ได้เกี่ยวว่าสองกล้องหรือไม่สองกล้อง ในการบาดเจ็บน้อยมันมีเทคนิคอื่นที่ทำให้บาดเจ็บน้อย
ค่ะ
ในการผ่าตัดทั้งสองกล้องบาดเจ็บน้อยก็ได้หรือว่าผ่าตัด บาดเจ็บน้อยก็สองกล้องก็ได้มันมีเทคนิคอื่นที่ไม่ใช่แค่เอากล้องหรือว่าการผ่าตัดเข้าไปใส่
ค่ะ เพราะฉะนั้นหมอกำลังจะบอกว่าผ่าตัดแผลเล็กเนี่ยมันเป็นการลดขนาดปานนมไปด้วยได้อยู่แล้วแต่ถ้าส่องกล้องอยากจะลดปานนมเจ็บอีกรอบนึง
อ๋อมันต้องมีแผลตรงนี้ไงคราวนี้สมมติว่าถ้ามีแผล2ที่ใช่ไหม
แผลเพิ่มอีก ค่ะ
ทำไมไม่มีแผลที่เดียวนะอันนี้สองถ้าไปดูคนสองกล้องจะเห็นเลยเวลาไปถอดเสื้อมันจะเห็น
เหมือนผู้หญิงสองกล้องก็มีรอยตรง
ไม่คนละเรื่องเพราะว่าผู้หญิงสองกล้องสั่งเต้านมอ่ะมันเลาะง่ายมันไม่ได้ใช้เวลานานความช้ำความอะไรมันจะน้อยกว่าแต่ถ้าตัดทรานส์แมนเนี่ย
ค่ะ
มันเลาะยากกว่า การเสริมนมเยอะมากๆเพราะมันต้องเลาะสอง plane
อ๋อ
นึกออกไหมเวลาเราเสริมนมเนี่ยเราเลาะแค่ plane ล่างแต่เวลาเราตัดเนี่ยต้องเลาะ plane ล่างออกแล้วต้องไปเลาะตัด plane ข้างบนออกอีก นึกออกเพราะว่าการเสียดสีกันอะไรพวกนี้มันจะเยอะกว่า
สูง
คือเอาไปเทียบกับการส่องกล้องเพื่อเสริมนมผู้หญิงมันเทียบกันไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
มันเทียบกันไม่ได้
แต่คือรอยแผลเป็นเนี่ยถ้าอยู่ตรงรักแร้มันมีปัญหาอะไรไหมคะหมอแบบ
ต้องลองไปเห็นดู
<laughs>
ต้องลองไปเห็นดู
แขนติดอย่างเงี้ย
มีปัญหาเยอะเพราะว่าเวลา ทรานส์แมนตัดเสร็จปุ๊บเนี่ยเห็นไหมมุมตรงเนี้ย มันเป็นมุมที่เป็นเขาเรียกว่าความสวยงาม aesthetic unit ตรงเนี้ย เห็นไหม
ค่ะ
สมมติมองหมดเลยสมมติเสริมเนี้ย
เป็นกล้ามเลย
ใช่มันจะมุมตรงเนี้ยเพราะเกิดถ้ามุมตรงเนี้ยมีแผลเข้าไปคาดเนี่ย
เพราะตอนแรกหนูเห็นของคนไข้หมอแต่ละคนดูเหมือนไม่มีกล้ามพอตัดเสร็จกล้ามเฉยทุกคนเลย
บางครั้งพูดไปไม่เห็นต้องไปดูคนส่องกล้องนี่เราไม่ทำนะต้องไปดูคนที่เขาตัดส่องกล้องว่าไอ้
ค่ะ
ตรงนี้เป็นไรที่ผมกังวลนะแต่อาจจะมีคนที่เขาตัดแล้วมันเนียนกิ๊บเลยก็มันก็อาจจะมีนะแต่อันนี้ไม่รู้ต้องไปดูเคสเอง ว่าตัดแล้วมันมีแผลตรงเนี้ย
ค่ะ
สมมติว่ามีแผลนี้ค่าแผลหนึ่งเรายกปุ๊บยกเงี้ย มัน <laughs> นี่หรอมันก็จะเห็นอยู่ตรงเนี้ย
อ๋อ
ถึงทานเมนไม่ได้เหมือนผู้หญิงเราผู้หญิงเสริมนมไปเนี่ย ส่วนใหญ่ผู้หญิงก็จะพับเงี้ยแต่เราไปเนาะ ยกนู่นยกนี่กระโดดเพราะนั้น
ถอดเสื้อโชว์เลยเรียกถอดเสื้อด้วยไหมคะถ้า happy แล้ว
ใช่เพราะนั้นมุม เขาเรียกว่าไหมมุมแขนในการใช้มันจะต่างผู้หญิงผู้หญิงจะไม่แบบไม่เสริมนมไปแล้วถอดนมออกแล้วก็ยกโชว์เงี้ยเข้าใจว่ามันจะต่างกันผู้หญิงส่วนใหญ่ก็จะพับแขนเงี้ยมันก็จะซ่อนอยู่เนี้ย
ค่ะ ค่ะ
แล้วมันไม่ได้ทำเยอะมันเห็นเพราะนั้นผมบอกว่าทรานส์แมนที่สองกล้องกับผู้หญิงสองกล้องของนมมันเทียบกันไม่ได้มันคนละเรื่องกัน
โอเค
คนละแบบกัน
ค่ะขอบคุณนะคะพี่เจี๊ยบ
เดี๋ยวผมวาดเส้นให้ดูแล้วลองยกมันจะเห็นเข้าใจปะ
แต่ <laughs> หมอวาดได้ไหม
แล้วเวลาเราเอานมออกเสร็จปุ๊บเนี่ยตรงนี้มันจะหย่อนนึกออกไหมถ้าตรงนี้มันมีอะไรเป็นแผลเป็นเข้าไปติดปุ๊บเนี่ย